สี่ผู้บ่าวห่าวดงดง เปิดตัวสมาชิกใหม่ พร้อมจัด Meet and Greet ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับสี่ผู้บ่าวห่าวดงดง ที่ได้จัด Meet and Greet พร้อมกับเปิดตัวน้องจอมห่าวดงดง สมาชิกใหม่ของวงอย่างเป็นทางการ ที่ร้านอีสานลำซิ่งพระรามเก้า เมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งงานนี้ก็มีนักร้องอย่างบอยพอตเตอร์จากค่ายรถไฟดนตรี แตงกวาณัฐรดาจากค่ายชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์รวมถึงบรรดาแฟนคลับที่มาร่วมแสดงความยินดีในวันงานกันอย่างคับคั่ง บรรยากาศภายในงานมีการร้องเล่นเต้นโชว์ จากหนุ่มๆทั้งสี่ที่ต่างคนต่างงัดกลยุทธ์เด็ดออกมาแสดงอย่างเช่นโชว์เปิดตัวของน้องจอม สมาชิกคนใหม่ล่าสุดกับเพลง บ่าวสกลคนช้ำ
เจ้าเฮาวิวาต้องมาตกสัง น้องมีคนอื่นอายเลยถึงจะบางสัญญาวันนั้นความหมายก็พังจบไป
ตามด้วยพระเอกหมอลำวีที่มาร้องเพลงอายกินเหล้าเจ้ากินดอง
เราจบลงละน้อฮักเฮาจากนี้เจ้าเป็นของ ส่วนอายนี่ขอลาไปเช็ดน้ำตา ไกลไกลโลกฟังใช่คนของใจเสียงเอินส่งท้ายมาเด้อขวัญเอ๋ย
ต่อด้วยพี่ใหญ่อย่างเก่งที่พลิกบทบาทมาเป็นหนุ่มเพื่อชีวิตกับเพลงวันนี้พกพเนจร
จึงมาเป็น ฟ้ายิบพเนจร เที่ยวเร่ร่อน ร้องเพลงแลกเศษเงิน ที่เหลือกินเหลือเก็บเป็นส่วนเกินจะนำเงินสะสม รักษาดวงตา
แต่ที่เรียกเสียงกรี๊ดได้มากที่สุดก็คือการแสดงจากหนุ่มเบนซ์กับโชว์เต้น I Will Survive และไฮไลท์ของการแสดงปิดท้ายด้วยโชว์สุดอลังการในชุดหมอลำเต็มยศที่สี่หนุ่มได้เตรียมมาสำหรับงานนี้โดยเฉพาะให้แฟนๆได้ชมกัน และรวมไปถึงการทำกิจกรรมบนเวทีกันอย่างจุใจ สร้างความสนุกสนานและเรียกเสียงกรี๊ดจากบรรดาแฟนคลับได้อย่างมากมาย
ละเมอ คิดถึงเธอไม่
เบื้องหลังการทำ เอ็ม วี เมื่อตั๊กแตนชวนโจ๊กโซคูลแจมเพลงเงยหน้าขึ้นฟ้า เป็นอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ของวงการเพลงที่นำเอาตัวแม่ของวงการเพลงลูกทุ่งอย่างสาวตั๊กแตนชลดามาปะทะขวัญใจวัยโจ๋พระเจ้าโจ๊กโจ๊กโซคูลกับเพลงที่ชื่อเท่ๆว่าเงยหน้าขึ้นฟ้า การโคจรมาพบกันระหว่างสองศิลปินที่มากความสามารถ โดยตั๊กแตนชลดาก็เคยมีผลงานที่ featuring กับป้างนครินทร์ในเพลงภูมิแพ้กรุงเทพที่กระแสเพลงนี้ก็ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองมาแล้ว มาดูทางฟากของโจ๊กโซคูลก็เคย featuring กับศิลปินลูกทุ่งอย่างพี่นางสิริพรอำไพพงษ์ในเพลงอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจแฟนกันไปแล้วเช่นเดียวกัน ซึ่งเพลงนี้ก็อยู่ในอัลบั้มชุดที่แปดอยากหลับตาในอ้อมกอดเธอการถ่ายทำในครั้งนี้ปักหลักกันที่ตลาดยิปซีบางซ่อน ทีมงาน thaithainew ก็ได้ไปเก็บภาพบรรยากาศรวมถึงบทสัมภาษณ์ของทั้งคู่มาฝากกันด้วยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเนาะที่เราสองคนมีโอกาสได้ร่วมงานกัน ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะ หลังจากที่ตั๊กแตนเองก็เคยเอ่อ featuring กับพี่ป้างนครินทร์กิ่งศักดิ์แล้วก็โจ๊กเองก็เคย featuring กับ
พี่นางสิริพร
พี่นางสิริพรโอ้โหมันมากนะคะ ตอนนี้ก็ถือว่า เอ่อเหมือนเรา
featuring กัน
เออมามา เหมือนมามาเปลี่ยนแพ็คคู่ใหม่อีกทีนึงอะไรเงี้ยเป็นความแบบปรากฏการณ์ใหม่ค่ะ
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าต่างขั้วกันเหมือนกันเนาะ
ต่างขั้วครับ
เงยหน้าขึ้นฟ้าจริง ๆ แล้วมันมันก็กึ่งแบบว่า ตั้งใจทำดนตรีให้มันเหมือนแบบว่าฮึกเหิมอะเนาะแบบว่าเหมือนปลุกใจส่งกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ
ครับ
ที่แบบว่าอาจจะเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานสู้งานอะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะท้อใจในเรื่องของความรักหรืออะไรอย่างนี้อย่างเงี้ยก็เหมือนเหมือนว่าเป็นเพลงที่ส่งกำลังใจให้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับแต่ ครับ ใช่ครับ ก็รู้สึกท้าทายฮะแล้วก็ ร้องค่อนข้างยากจากทิศทางที่ผมเคยร้องนะฮะแล้วก็ใช้เสียงที่ หนักแน่นกว่าวงโซคูซะอีก นะฮะก็เรียกว่าแสบคอกันเลยทีเดียว
เพลงนี้ทำไมต้องเป็นพี่โจ๊ก มันคือการลงตัวที่สุด เหมือนเหมือนเอ่อเหมือนถูกคัดสรรมาอย่างดี แล้วก็ผู้ใหญ่หลาย ๆ คนเนี่ยได้เล็งเห็นว่าเอ้ยต้องพี่โจ๊กเท่านั้น
ครับ
จะได้ชมกันเมื่อไหร่ เร็ว ๆ นี้แน่นอนนะคะในระหว่างที่รอถ่ายทำแล้วก็ตัดต่อก็ไม่นานเกินรอแน่นอนค่ะ
ครับ ครับได้ข่าวว่าขั้นตอนการตัดต่อค่อนข้างเร็ว
ฝากเพลงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าหนึ่งมันเป็นความใหม่สดมากๆเลยนะคะสำหรับเราสองคนนะคะ กับผลงานเพลงนี้นะคะ ที่เราได้มีโอกาสได้มาร้องคู่กันนะคะ ก็อยากจะได้รับกำลังแรงใจนะคะ ก็ทั้งแฟนๆของน้องโจ๊กนะคะ
ครับ
แล้วก็แฟนๆของตั๊กแตนด้วยค่ะ
แล้วก็มีไม่บ่อยเลยนะฮะที่วงร็อกกับลูกทุ่งนะฮะมารวมกันแล้วสร้างสีสันใหม่ๆแบบนี้ฮะอยากให้ทุกคนติดตามว่าเพลงนี้มีอะไรที่น่าสนใจอย่างแน่นอนครับผม
อือหือ อือหือ ใช่ค่ะ เพราะว่าทุกอย่างมันคือความพิเศษจากเราค่ะ
โดยบรรยากาศการถ่ายทำในซีนกลางคืนก็เต็มไปด้วยความสนุกสนาน พระนางใน เอ็ม วี รวมถึงแดนเซอร์ แม้ว่าอากาศจะร้อนและค่อนข้างดึก แต่ทุกคนในกองถ่ายก็ยังเฮฮา และให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดี นี่ก็เป็นแค่น้ำจิ้มที่เรานำมาให้ดูกัน อดใจรอชมมิวสิกวิดีโอเพลง เงยหน้าขึ้นฟ้าได้เร็วๆนี้ที่สถานีไทยๆแน่นอนค่ะ